สวัสดีครับ พบกับ เอ ซี Tractor จอห์นเดียร์บ้านดุงนะครับ วันนี้ส่งรถรุ่น ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ ของพี่แม็กซ์นะครับผมอยู่ที่ บ้านหนองนาไฮนะครับนี่ครับก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เวลา เก้าโมงนะครับ นี่ครับลูกค้าเอาตัวรถใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหกนะครับ ตรงนี้นะครับในราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับผมนี่ครับก็ถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับผม พี่เดียวนะครับมามาส่งรถให้นะครับผม โอเค นี่ครับเดี๋ยวลูกค้าจะ รับรถนะครับผมเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะครับผม ไม่ <laughs> ยังไหวพ่อสวัสดีครับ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  โอ้ อัน คนละประเภทนี่กันเลยเนาะตั้งแต่ส่งรถมาเนี่ย
กล้วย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 
เออ
มาแบบกล้วยกล้วยเลย
มาแบบกล้วยๆโอ
กล้วยกล้วย้เลย
โบคือกันต้นเนี่ย โอ้เนี่ยครับผมประเพณีแต่ละหมู่บ้านก็โบโบคือกันนะครับโบโบคือกัน <laughs> นี่ครับผม
มาแบบกล้วยกล้วยมาแบบกล้วยกล้วย
โอ้
กล้วยกล้วยนะ
ได้แค่ได้การได้การ
โอ้อันนี้เป็นเพียงได้ครับเนี่ย
เวลาเวลาเก้าบ่
เวลาเก้าโมง
เรื่อย <laughs> ๆครับผม นี่ครับพี่แม็กกับยูนี่นะครับผม โอ้ตั้งแต่ส่งรถมานี่บก รถนี่แหละครับผม หาก็เคยเห็นบ้านหลังนี้แหละนี่ <laughs> เอากล้วยเฮ็ดเนี่ยเออโอ้
เอาแบบกล้วยๆครับเอาแบบกล้วย
ปกติเขาเจ้าสิแต่งอันขันหับเอานะครับผมบางคนเพิ่นก็จูงเข้าเอออันนี้บ่
ๆแจนครับ
บ่คือกันเนาะนี่ครับผมก็ถึงบ้านของพี่แม็กนะครับผม นี่ จะไปล่องใส่บ่
อุ้ยหม่องว่างครับ
<laughs> จอดไว้ก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ <laughs>
เขาคนงามเลยแม่ปีนี้
อ๋อ รถยังไม่รถยังไม่ได้ลงไถหน้าพันอันเข้าพันง่ามไม่ท่าก่อนเออสวัสดีครับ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  นี่ครับผมก็พี่น้องนะครับมา
มารวย
นะครับผม
โอ้ปีไหนสิงามคักเด้อเขาเด้อ
<laughs>
มาทางไหนแต่
นะครับรุ่น ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะครับ
ลงเพจเลยนะนี่ ลง ให้ซ้ำลูกเนี่ยงอกเลยแน่
ย้อนอันย้อนอันคนอยู่เมืองนอกเราเห็นแล้วเพิ่นยังได้อันนั้นอยู่นี่
เมืองนอกเลยเห็นน่ะ
เออ
เออเออเออตุจอยมากตุกัน ตุกันว่าเห็นตุจอยว่าสิมา
โอ้ตุจอยที่เห็นคนจอง
อ๋ออันผู้อันนั้นบ่ครับ
ต้องเปลี่ยน ต้อง
ครับ
วันละดี
ว่าจะเอาแมคโคร
โอ้
โอ้ยอยากได้
บ้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่บ่ครับ
บ้านนี้ซอยนึง
โอ้
แม่กำลังซื้อลอตเตอรี่ใบนึง
โอ้ย
คันแม่โซ่แม่แบวน้ำหมดเด้อ
ได้ได้ครับแม่
มันงามเนาะ
เรียกหยังล่ะบอกลูกเนี่ย เรียกหยังล่ะ
มาจะเข้าไปโดดคุณแม่
บอก บอกลูกเนี่ยว่าเลขอย่างเนี้ยเออ มันสิบอกเลขนี่บ่แม่
ใช่ล่ะ
นี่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 
แม่ซื้อ
นี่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 
โอ้ยเนาะ
เออห้าสามเก้านี่สิบ่ได้ออกตัวนี้บ่
ซีรีส์นัมเบอร์
สามสองก็คือสี่มโนล่ะ
เออ เออเก้ากับหกมันคือกันนี่เนาะ เออเก้ากับหกนี่ เออนี่ครับผมรถรุ่นสี่สิบนะครับ
ทุกอย่างพอดีหมดเลย
จังสี่ละของใหม่เป็นเสียของใหม่หมด หาตะไคร้มาขาย
นาซา
โอ้ยงามงาม
อย่าเสียทงเอาสองขัน
โอ้ยผมผมเล่นแมคโคร
งาม
ผมไม่เอา เหนื่อย แมคโครนั่งห้องแอร์เอาเบิ่ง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 ทายว่ะโอ้ยนายแต่มีหมุนว่างเนี่ย
เอาขึ้นแม่จะขวางไหนขึ้นแม่
เอาของขึ้นเบิ่งนู่นนี่งามบ่รถ
ไปกินนั่งแต่แม่
มาแม่ลุงการเพิ่นมาแล้วดิ
นี่ครับเดี๋ยวไปหานี่ครับพี่แม็กเจ้าของรถเพิ่น
คลิปน้ำเพิ่นอยู่นี่น่ะ
นะครับ ครับพี่แม็กครับผมสวัสดีครับนะครับ นี่พี่แม็กก็ นะครับ พี่แม็กเป็นจังไงมื้อนี้ท่าน อัน เลิกย่ามอยู่บ่ มื้อนี้นะเออพอดีเป๊ะเลยเนาะเออ เออ นะครับ เก้าโมงเป๊ะเลยเนาะ เออ
เที่ยงหนึ่งนาที
แม่นบ่ครับแม่ ก็ยังว่าอยู่นะครับผมโอ้ยมาอันบอกอันคนส่งรถมาให้ฝ่าออกไปไว้เด้อว่าซั่น เออบางบางทีลูกค้าเพิ่นก็อันตั้งเจตนานี่นะครับไอ้เออบางทีเร่งให้เพิ่นออกช่วงไวๆนะครับผม นี่ครับ
ลงไปนั่งลงไปซุ่มอยืนเพียงออกเห็น คุณน่ะอีหล่ะคำคุณคำคุณ
ครับพี่แม็กขอฝากอันอันลูกค้าอยู่ทางต่างประเทศอีกเนี่ยอีกรอบเนี่ย
ฝากไว้ฝากไว้
<laughs> ย้อนย้อนคลิปคลิปนั่นได้เอาลงไปนะเพื่อยังติดต่อมาเออนะครับผม
เออ มามาครับ
คนก็สนใจเนาะคนเห็นในคลิป
ฮะ ครับผมช่วงโปรโมชั่นในเดือนเดือนเจ็ดเฮาเดือนกรกฎาคมเฮานะ
บัดนี้มันเหมือนเราว่าช่วงบัดนี้น่ะ
เดือนนี้แหละครับเดือนที่ไอ้ละวานี่เออนะครับผม
ปีหน้าคุณบอกว่าจะมีเดือนนี้ครับ
ปีหน้ากันจักสิแถมบ่แถมบัตร <laughs>
โอ้มันก็เป็นช่วงเนาะ
นะครับผม เอาพี่แม็กฝากฝากคนอยู่ทาง ประเทศนอกหน่อยครับผม
ว่าไงล่ะครับ
ตัง เออ
สนใจ
<laughs> นะครับช่วงช่วงโปร
ว่าเด้อผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อเซลแปะรวด
ผู้ใดสนใจ
เออเลยครับผม
บริการในมาตรฐานบ่
เออนะครับผม
นั่นแล้ว
คือจังสนิทกันดวนแล้วนี่เราเว้ากันอยู่เนี่ย
เออนะครับไอ
ประทับใจว่าประทับ
อันนี้คือแถมจริงๆแม่นบ่ ที่แถมเนาะ
แมนครับแมนแมนแมนครับ
เออเพราะว่ากันยังให้อันอ้ายเพิ่นเลือกอยู่ว่าเพิ่นสิเอาแบบ แบบแถมปั๊มลมบ่หรือจังใดเนาะอ้ายแต่ว่าช่วงนี้ก็คือมันแถมอุปกรณ์
แมน
สองชิ้นนะครับผม
เลยมา
นะครับ
เอาช่วงโปรพอดีเลย
เพิ่นเอาช่วงโปรพอดีนะครับผม
ครับ
ติดเครื่องลูก
แต่ว่าครับท่านเปลี่ยนดอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซลเดี๋ยวเซลสิสอนเดินหน้าถอยหลังระบบหางให้นะครับผมยังว่าอยู่บ่มีมงอันร่องบ่กันยังว่าอยู่
เออ
นะครับผมถ้าถ้ามีที่รอง
ร่องให้ให้ร่องเนาะ
เออ นะครับผม
บ่ร้องว่าเป็นหยังดอกมันรถแบบรถไถ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม
เปิดเครื่อง
ผู้นี้บ่อันนั้นน่ะ
อ้วนเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
หรือคนละคนกัน
คนละคนอยู่
เออ คล้ายๆกัน เออนี่ครับผม
เจ้าผู้เจ้าผู้เจ้าของติดเครื่องมันเป็นอยู่ดิ
นี่นะครับอันพี่แม็กเด้อครับเบิ่งเบิ่งเพิ่นไว้เด้อครับอัน ต่อไปเพิ่นสิเป็นนักร้องเด้นี่เออ
เออเป็นนักร้องขายเสื้อแปะได้บาดเนี่ย เป็นนักร้องขายเสื้อแปะแล้ว
เออนี่ส่งอันส่งอันไม่อยากไอ้ ส่งเนื้อเพลงให้แล้ว
เออไก่เพียง
ไก่เพลงนะครับผมนี่ครับผมไอ้เพิ่นก็เสียงดีเด้อครับผมเออ ตั้งตั้งแต่อันส่งรถมากอะบ่เคยเห็นลูกค้าเพิ่นร้องเพลงให้ให้ให้อันฟังจักเทื่อ
นักร้องวงเหล่าไม่ใช่หรอครับ
เออ นี่นะครับพี่แม็กเพิ่นอยู่อันบ้านหนองนาให้เด้อครับนี่ถ้าอันนี้เพิ่นก็จะไป เมืองนอกอีกรอบนะครับผมตรงนี้ไปทำงานที่เมืองนอกอีกรอบนะครับถามพี่แม็กถามพี่แม็ก เออต้องถามพี่แม็ก
ไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยบ่กินเหล้ากินเบียร์เลยบ่เอา
เออ
เป็นร่างเป็นร่างมากเลย
นี่ครับผม
บ่ได้รับกุญแจบ่ซึ่งคุณ
โอ้แต่แต่ส่งเพลงไปนะไอ้มันก็
เห็นบ่
ให้ผู้อื่นไปเนี่ย
อืม
ไอ้โอ้สุดยอดเขาว่าเอานักร้องมาแตะใส่ดอว่าซะเขาว่า อยากเบิ่งหน้าดิเขาเจ้าว่าเออ เขาเจ้าอัน
ติดตามไว้ติดตามไว้ครับติดตามไว้
เออนี่ครับผม มีช่องบ่ไอ้
มีมีให้กันครับช่อง
เอาฝากช่องเลยครับ
ช่องแม็กอภิสิทธิ์เหรอครับช่อง YouTube
แม็กอภิสิทธิ์นะครับนี่ครับเออภาษาไทยแม็กอภิสิทธิ์นะครับผู้ใดติดตามนะครับฝากเด้อผู้ใด
ครับภาษาไทย
เอฟ ซี เซลแปะก็ติดตามช่องอัน
แม่นครับฝากแม็กแล้วกันครับ
ช่องพี่แม็กนะครับแม็กอภิสิทธิ์นะครับผมนี่ก็ไปติดตามผลงานเพลงเพื่อนนะครับผมบ่แน่นะครับผู้นี้นะครับอาจจะเป็น นักร้องนะครับผม ที่โด่งดังฝากไปติดตามเบิ้งนะครับ ผลงานเรานะครับผมโอเคครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่แม็กซ์นะครับผมในอันมื้อนี้ว่า เซลแปะก็ได้มาส่งรถให้อ้ายนะครับผมตรงนี้ปานสนิทกันโดนเพิ่นว่า
ครับ <laughs> งาน
แม่นบ่
โอ้กันเรื่องกันแป๊บเดียวเลย
เออโอเคโอเคเอาโอเคครับอ้ายสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาไม่ป้าเอาทุกนี่ สบายใจทะเล
ไม่ว่างก็สตาร์ทไม่ติด
ต้อง
ดึงดึงขึ้นเออไม่
เลยแล้ว
เออมันเลยแล้วปุ๊บสตาร์ท
ต้องเหยียบคาดเนาะ
แต่ว่า สมมติว่ามันมาแบบนี้ปุ๊บสตาร์ทดูครับ
บ่ตีคือกันบ่
ดังชัดชัดชัด แสดงว่าเราต้องเอาเข้าก่อนนี่กับโบติสคือกัน อันนี้จะแค่ชั่วโมง หนึ่งจุดสองแต่กันหนึ่งชั่วโมง เออเพราะว่ามันลดมันเคลื่อน ถ้าสตาร์ทเสียงชั่วโมงมันจะขึ้น จะดับเต็มเลย น้ำมันแป๊ะเติมอยู่ประมาณสิบสองลิตรน้ำมันฮอดไปได้อยู่น้ำมันเกียร์น้ำมัน เกียร์ความร้อน นี่เกียร์ความร้อน อันนี้เขาจะเช็คแก๊สนะครับเช็คแก๊สเช็คอะไรก็ตามแต่ว่าถ้าตัวนี้มันจะฝุ่นมันขังมันจะแตกด้วยตัวนี้ เออ เอาด้านหน้าเอาฐานขึ้นก่อนฐานขึ้นก่อน ก่อนก่อนที่เราจะสตาร์ทบางที่เขาอาจจะถูกดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ด้านหน้า เออ เอ๊ะถ้าเหยียบคลัตช์คู่กันกับรถยนต์ คู่กันกับรถยนต์ ถ้าเหยียบคลัตช์ปุ๊บมันสีโต๊ะจะสีลง อันนั้นเป็นเบรกด้วยโอเค มันเป็นเบรก
เดินหน้าก่อนเนาะ
แล้วเดินหน้า
เดินหน้าต้องเข้าไปเลยบ่
นี่ไปเกียร์หนึ่งก่อนนี่อันนี้เป็นเกียร์สี่แล้ว นี่เห็นบ่นี่เวลาเขาปาปุ๊บมันจะโต๊ะตามเลย เออเวลาเขาปาปุ๊บ เออเดินถอยหลัง โอเคตัวนี้ตัวนี้เดินหน้าโต๊ะไป
แบบนี้
นั่นนะเออค่อยเบา ค่อยๆมันจะอยู่เลิกเนี่ย คาดมันจะอยู่เลิก เอาเอาไปไหน โอ้เหยียบคลัตช์ โอ้ถอยหลัง ถอยหลังรู้รู้เรื่องแล้วไม่ต้องมาเอามือเลย ปล่อยได้ นี่ที่เกียร์หนึ่งอ่าปล่อยคลัตช์เลย ตัวมัน นี่เกียร์หนึ่ง
เอายัดให้ก็ได้พ่อยัดให้ก็ได้
เออเอายกมือเนาะ เออเอา ปล่อยเลยครับ เอามันเหยียบไม่ต้องมี เออ เออ ครับเบรกที่หลังเบรกนะเออ อันนี้คือสมมติว่าเราใช้ตัวนี้ปุ๊บ อันนี้มันปุ๊บก็หนีเลยนะ ใช้ ใช้หลังเลย เออเป็นเกียร์แรกเริ่มเกียร์แรก เห็นว่ามันเร็วขึ้น เร็วขึ้น นี่คือใช้นิ้วเลย เออดูละเอียดครับ เออไปเลยบัดนี้เนี่ย เมื่อบ้าน เมื่อเนี่ย
ยันยันลืมสามร้อยอยู่ ตัวผู้ตัวผู้มันขับสามล้อเก่งแต่แล้ว
อยู่ดอนเต้น ว่ารับรองรับจ้าง